ให้เพื่อนเพื่อนมันมันบอกเลยเฮ้ย มึงไป ธุระอะไรของมึงวะนั่นน่ะ ก็ทายกกรรมการวัดเขาก็มีแล้วมึงจะเสือกไปทำไมอีกแล้วอย่างนี้แน่ เสือกไปยุ่งเขาทำไมนะไม่ต้องไปยุ่ง แน่ คือคนอื่นเขาจะทำดี มันเข้าทำนองว่าไม่แจวไม่ถ่อแต่ว่าตีนลาน้ำแน่ คนชนิดนี้ก็มีทั่วๆไปหาได้ง่ายไม่ยากนักเขาเรียกว่า มันจะรับศีล มันก็กลัวศีลจะไปขวางไม่ให้มันทำความชั่ว มันจะให้ทาน มันก็กลัวจะหมดกลัวจะเปลืองแน่เพราะมันไม่รู้ว่าไหนบุญไม่บาปมันไม่รู้ใช่ไหม
ครับครับ
แน่ ไม่ต้องอื่นไกลหรอกนี่
ทำไมล่ะ
ที่ตำบลหมอแร่นะ
นี่อย่าเดินทางเขาดิ
โอ้ไม่ใช่นินทาใครเราพูดเรื่องจริง
เล่าให้ฟัง
นี่
อ๋อ
ที่ตำบลหมอแร่ อายุจะพอหกสิบนะพระคุณเจ้า
ฮะ
อายุเกือบพอหกสิบ
ยังเลย
เดือนปีนี้จะเกษียณอายุจะเรื่อยที
อ่าเป็นไงเป็นไง
ไอ้นี่ผมก็ไม่ได้ยิน
ครับครับไม่ดีด้วย
แต่ว่าพระพระผมมาเล่าให้ฟัง
ครับครับ
ผมผ่านมาเล่าให้ผมฟัง
อ๋อ
ว่าหลวงพ่อเอ๊ะคนขนาดนายอำเภอนี่ ขึ้นไปพูดประชุมประชาชนบนศาลาวัดผม บอกว่าบุญไม่มีบาปไม่มี นรกไม่มีสวรรค์ไม่มีเทวดาไม่มี กำนันผมก็รำคาญขึ้นก็เลยลุกขึ้นพูดว่านายอำเภอ ศาลาที่ท่านยืนพูดอยู่เนี่ย มันเป็นใบบุญของประชาชนเขา
เออ
คราวนี้เมื่อท่านว่าบุญไม่มีบาปไม่มีโน่น
เชิญไปดู
ไปพูดกลางทุ่งนาโน่น
แม่แม่ทำไมคนนี้ดีนี่ทีหลังบอกมาหาผมนี่ให้ตังค์
นี่
เออดีจริงๆดีจริง
ผมจึงว่าขนาดอายุจะเกษียณปีนี้แหละ
อ๋อ
ไม่น่าจะใช้คำพูดอย่างนั้นมันน่าจะมีความรู้และคนจังหวัดชัยนาทนี่เอง
ยังแหละอ๋อ
ไม่ใช่คนที่ไหน
อ๋อ
นี่แหละพระคุณเจ้า
ครับ
คนชนิดนี้เขาเรียกว่าไม่รู้จักบุญไม่รู้จักบาปไม่รู้จักนรกไม่รู้จักสวรรค์ไม่รู้จักเทวดาว่าเขาดีจริงไม่จริงใช่ไหม
เออ
เมื่อโง่แล้วก็น่าจะรู้ตัวว่าตัวโง่
นี่ไอ้คนนี้รู้ตัวโง่เขาย่าเลยว่าคนนั้นเป็นคนฉลาดนะ
นี่
ใช่
โอ้นี่มันไม่รู้เลยแสดงว่ามันโง่นะ
คนใด คนใดรู้ตัวว่าเป็นพาล
น่าจริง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 
ต้องบอกว่าคนนั้นเป็นบัณฑิตใช่ไหม
อ่ะ
พาลก็แปลว่าโง่
นี่ และอีกอันนะว่าคุณเจ้า
เป็นไงล่ะ
คนจะไม่รู้ตัวเป็นคนนะก็จิตเป็นอสุรกายนะ
ครับครับ
ไม่ชอบทำดีนะจำไว้นะ
ครับ
และอีกอัน ขึ้นกูก็ไม่รู้ล่องกูก็ไม่รู้
อ่า
นะ
ครับ
เห็นรู้อยู่อันนึง ไอ้วิธีที่จะฆ่าตัวเองและจะฆ่าทรัพย์สมบัติของตัว และจะฆ่าใจ ของเมียของผัว แล้วก็จะสร้างแต่กูนี่นี่รู้เก่ง
อ๋อ
คนจะพวกนี้เก่ง เขาชวนไปฟังเทศ ไม่สนใจด้วย เขาชวนไปทำบุญไม่รู้เรื่อง ไม่เข้าใจนะ
อ๋อ
ถ้าหากว่าใครจะคิดว่า เฮ้ยไปกินน้ำตาลเมากันนนทัว
อ๋อ
นะโน่นที่นอนเขามีเหล้าขายเอาเราเอาไปซื้อมาจะขวดแบ่งกันกินเอาไปซื้อไก่มาตัวแบ่งกิน
ไปได้
ถ้าอย่างนี้คล่อง เข้าใจเข้าใจดี
นี่ผมว่าเขาเป็นคนมีเมตตานะครับ
เนี่ยนะ
ครับ
เมตตาอะไรที่ไหนเนี่ย
เป็นพรหมวิหารสี่
ฮะ
ก็ไอ้น้ำตาลเมาเรื่องทำให้คนเสียคนใช่ไหม เขากินเพื่อมาคนอื่นที่ไม่ได้กินจะได้ไม่เสียคน
เอ๊ะนี่พระคุณเจ้านี่มาพวกเดียวกันนึกไงเนี่ย
ไปอยู่ตัวเดียวกันแต่ผมไม่เคยกินน้ำตาลเมาคนนึกว่าเป็นไปอย่างนั้นนะ
นี่นะ
เป็นไง
นี่พระคุณเจ้า ประเทศไทยเดี๋ยวนี้เขานิยมฆ่าตัวเองกันแล้ว
เป็นไงเป็นไง
หนึ่ง
เออ
เมื่อเขาดื่มสุราไปนะ
อ่ะ
สติปัญญาเสื่อม ดูเสือก็จำไม่ได้
อ๋อ ครับครับ
ใครบอกอะไรก็ลืมหน้าลืมหลังเข้าไปในเรือนไม่รู้ไปเอาอะไรต้องกลับมานั่งนึกขึ้นใหม่กลับไปเอาใหม่อีกนี่สติปัญญาเสื่อม สอง พระคุณเจ้าไปดูโรงพยาบาลทุกโรงในประเทศไทยแน่นแน่นหมดเลยแน่นหมด
อ๋ออ๋อ
พวกคนที่ฆ่าตัวเองหนึ่งเป็นโรคตับแข็ง
อ๋อ ครับ
สองเป็นโรคความดันโลหิตสูงโลหิตต่ำ สามเป็นโรคอัมพาต
อ๋อ ครับ
นะสี่เป็นโรคมะเร็ง
ไม่ร้ายแรง
อ้าวลายที่ไม่ลายยังไงแล้ว
ไม่ร้าย
ตอนนี้มันไอ้โรคโรคนี่มันเรื่อง
ใช่ ไอ้พวกนี้ถ้าเป็นแล้วลุกมือขึ้นไม่ร้ายหรอก
ก็ใช่เลยที่
ลุกทำร้ายคนอื่นไม่ได้
ใช่
อ๋อ นี่เป็นการทำลายคนอื่นไง
แล้วก็สามทรัพย์สมบัติของตัว สมควรว่าจะไป ให้ลูกให้เมียกินกินคนเดียว
ครับ
เราต้องควรเราจะได้เหลือได้มั่งจะได้ทำบุญทำกุศลจะได้ช่วยตัวเองบ้างได้เราไม่ได้ทำอะไร นี่แหละพระคุณเจ้า ลัทธิฆ่าตัวเองลัทธิฆ่าฆ่าทรัพย์สมบัติตัวเองนี่อีก คือนักการพนัน เพื่อสองอันนี้นะ
อ๋อ ครับ
หนึ่งสุราสองการพนันนี่ประเทศไทยเขานิยมรัฐบาลเป็นเจ้ามือใหญ่ อ้าวเห็นไหมล่ะรัฐบาลตั้งโรงเหล้าไม่โขงมันกาควางมันก็ให้
เออระวังนะ
ไหวเลย โอ้
เขาส่งตาลิบานมาจากเนี่ย
นี่แล้ว แล้วรัฐ แล้วรัฐบาล รัฐบาลจะมาบอกว่าหลวงพ่อ ช่วยประกาศมาให้คนดื่มเหล้าเถอะ
อ๋อ
ผมก็ตอบเลย เมื่อ ถ้าแก
ตอบว่าไง
ไม่เลิกลงเหล้าข้าไม่ประกาศนะ ถ้าแกเลิกแล้วข้าประกาศ ก็จะไปประกาศได้ยังไงเราก็รัฐบาลก็ไปจะมือละ
ถ้าว่าข้าขุนพระการอะไรเข้าเข้ามานั้น
อ้าว แล้วก็การละพนัน รัฐบาลเขาก็จะมือหวยเขาอีกอะ
อ่า
แล้วเราจะไปสอนเขาได้ยังไงอ่ะ
เออเอาละ เป็นนั้นว่ามีญาติโยมถามมานะแต่ว่าคำถามของญาติโยมนี่ก็เดี๋ยวว่าถึงเป็นเรื่องสังฆทาน
ถามว่าไงมาผมแก้เองว่ามา
ยังยังก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวสรุปตอนนี้สักก่อนสรุปตอนนี้สักก่อนนะ เป็นนั้นว่าการถามที่ถามนี่ สรุปให้โยมฟัง เป็นการถามเรื่องการสร้างพระพุทธรูปพระวิสงฆ์ขนาดไหน
ถามว่าไงเนี่ย
ก็ขอให้ญาติโยมทราบว่าการสร้างพุทธรูปพระญาติโยมไม่ต้องจิตใจไปจับที่พุทธรูปอยู่เสมอใช่ไหม
ข้าวก็สร้างพุทธรูปกับพุทธบูชาก็ว่าไปแล้วทีนี้นะ
เออนั่นสิ ตอนนี้บรรทัดจะกล่าวไม่ถามจะสรุปให้ฟัง ว่าการสร้างพุทธรูปพระใจเรารักพุทธรูปก็เป็นพุทธานุสติกรรมฐาน ในเมื่ออารมณ์ของบรรดาญาติโยมพุทธบริษัทนึกถึงพระพุทธเจ้าเป็นปกติ ที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ในพระธรรมบทกล่าวถึงอชินกะพุทธกับพราหมณ์ ว่าพราหมณ์บุคคลใดที่นึกถึงชื่อเราอย่างเดียว ไม่เคยใส่บาตรไม่เคยยกมือไหว้ไม่เคยฟังเทศน์ แค่จะนึกถึงชื่อเราอย่างเดียวตายแล้วไปสวรรค์นับไม่ถ้วนนับเป็นโกฏนะ แล้วก็ในส่วนนี้สงหมายความว่าทุกคนที่สร้างพุทธรูปก็ดี หรือว่าไม่ได้สร้างคำที่ท่านถวายสังฆทานในพุทธรูปเนี่ยคือว่าสร้างพุทธรูปด้วยนะ อย่างนี้แต่ว่าอีกประเภทหนึ่งคือว่าซ่อมแซมพระพุทธรูป คนที่ซ่อมแซมพระพุทธรูปที่เก่าเกือบจะใช้ไม่ได้แล้วนี่ ความจริงเรื่องนี้ญาติโยมที่เป็นสตรีคิดว่าถ้ายังปณิพานไม่ได้ควรจะสนใจให้มาก เรื่องนางวิสาขามหาอุบาสิกา สมัยพระพุทธเจ้าสมัยพระเจ้าทรงพระนามว่าพระพุทธกัสสป เวลานั้นท่านไปฟังเทศจากพระพุทธเจ้าในพุทธศาสนา เดินผ่านไปเจอพระพุทธรูปองค์หนึ่งเก่ามาก แล้วก็ผิวร้าวจัดแต่ว่าจงใกล้จะพัง ท่านเลยเข้าไปกับกราบเพราะถ้าฟังเทศกลับมาแล้วจะให้คนเข้ามาซ่อม ในที่สุดท่านก็มาซ่อมพระพุทธรูปนั้นจนสวยสดงดงามปิดทองปิดทองไปอย่างดีแล้วก็คำอธิษฐานของท่านนี้ก็ถือว่าธรรมใดที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงบรรลุแล้ว ขอให้ข้าพเจ้าเข้าใจในพระธรรมขององค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วถึงปริพานเหมือนกัน ท่านตายจากชาตินั้นไปแล้วก็ไปเกิดเป็นนางฟ้าบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ พอหมดอายุการสมัยมาสมัยพระพุทธเจ้าองค์นี้ท่านมาเกิดมีนามว่านางวิสาขามหาอุบาสิกา เพราะอานิสงส์ที่ซ่อมพระพุทธรูปเก่าให้ใหม่และให้สวยของของรูปเดิม เป็นเหตุให้นางได้เบญจกัลยาณีคือมีความงามห้าอย่าง ความงามห้าอย่างนี้ก็คือหนึ่งงามผมสมพักลักษณาผมสวยเรียบร้อยละเอียดไม่ต้องหวีก็ได้ แล้วก็ไม่เหม็นสาบไม่เหม็นสางไม่ต้องเสียค่าสระผมอย่างสมัยนี้ จำไว้นะ นั่งแถวเสียค่าสระผมคนมากๆนะ สองอดขาจิ้มลิ้มหนุ่มพื้นเพลาริมฝีปากแดงเรื่อยๆกำลังสวยไม่มีริ้วรอย สามงามทนยนปลั่งดังสังขัดหมายความฟันของนางวิสาขานี่จะไม่ขัดก็ขาวเป็นเงาอยู่เสมอแล้วก็เรียบไม่ต้องตัด สี่ผิวทัศนีกายงามราศีผิวของเธอสวยตลอดเวลาไม่มีไฝไม่มีฝ้าไม่มีตำหนิ ห้าคลอดบุตรสักเท่าไรวัยยังดี ก็หมายความในวิสาขานี่คลอดบุตรเมื่ออายุสิบหกปี และรูปร่างของท่านก็ทรงความเป็นอายุสิบหกอยู่ตลอดอายุร้อยยี่สิบปี มีคราวหนึ่งที่พระพุทธเจ้ากำลังเทศอยู่ นางวิสาขานั่งอยู่ท่ามกลางระหว่างหลาน นั่งกลางหลานล้อมรอบ ท่านอชาตศัตรูอยากจะดูรูปร่างนางวิสาขาว่าสวยนักแก่แล้วยังไม่ยังไม่อายุมากแล้วแต่ยังไม่แก่ ไปยืนดูยังมองไม่รู้ว่าหลานหรือนางวิสาขา ถามท่านโกมารภัจถามว่านางวิสาขาจริงๆคนไหน ท่านก็ชี้ดูจะเข้าใจไม่ได้เหมือนกันว่าสาวเท่าหลาน ต่อมาท่านโกมารภัจก็ต้องบอกว่าเอางี้ก็แล้วกันดูเวลาเทศเทศจบ ตามธรรมดาหนุ่มสาวเขาลุกพวกชาติลุกขึ้นมาเลย แต่ว่าถ้าคนแก่นี่ต้องใช้สองมือยันพื้นก่อน ท่านอชาตศัตรูก็สังเกตดูเวลาเทศพระเจ้าเทศจบต้องก็ได้กลับเข้า ทุกคนเขาก็ลุกขึ้นหลานหลาน นางวิสาขาต้องใช้สองแขนยันพื้นแล้วก็ลุกขึ้น ตอนนี้เขามีข่าวเล่าลือว่านางวิสาขานี่เป็นพระโสดาบัน ที่ท่านเป็นพระโสดาบันเพราะอาศัยมีพุทธบูชาเป็นพุทธบูชาเป็นสำคัญคือนับถือพระพุทธเจ้า แล้วเขาก็ลือต่อไปว่านางวิสาขานี่มีกำลังเท่าเจ็ดช้างสารไอ้ช้างสารนั้นช้างรบทัพมีกำลังมาก คนเดียวเท่ากับช้างเจ็ดเชือกกำลังของท่าน เมื่อออกมานอกวิหารแล้วท่าชาติศัตรูก็ลองปล่อยช้างตัวซัดมันให้วิ่งไล่ตัวแทง บรรดาสาวสาวและหลานสาวทั้งหลายก็พากันวิ่งหนีนางวิสาขาทำอะไร เธอผู้นั้นก็บอกว่าช้างมา เธอหันหันหลังไปปรากฏว่าช้างเข้ามาใกล้ เธอก็ยกมือขึ้นจิ้มหน้าปับเดียวเจ้าช้างนั้นตูดกระแทกดินขี้แตกไปเลยลุกไม่ขึ้น ใช่ไหม เป็นนั้นว่าการบูชาพระพุทธเจ้าโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ที่จิตใจของบรรดาญาโยมพุทธบริษัทชายหญิงนึกถึงพระเจ้าเป็นปกติอย่างนี้เป็นพุทธานุสติกรรมฐาน ถึงแม้จะทำบาปมากแสนมากเวลาจะตายจิตใจยังนึกถึงพระเจ้าอยู่ก็ลงนรกไม่เป็น ในการที่สองถ้าซ่อมแซมพระพุทธรูปที่เก่าแล้วใกล้จะพัง ให้มีสภาพเดิมถ้าบังเอิญจะเกิดเป็นในชาติใหม่ รูปร่างของท่านจะมีสภาพเช่นเดียวกับนางวิสาขา อันนี้ต่อไปก็เห็นจะเป็นเรื่องสังฆทานเพราะญาติโยมวันนี้ถวายสังฆทานกันมาก ก็มีปัญหามาครับท่านพระครูครับ ปัญหาก็ถามว่า เขาไปใส่บาตร จะได้บุญไหม
ถามว่าเขาไปใส่บาตร
ครับ
จะได้บุญไหม
ครับ
โอ้โห
ทำไม
ก็มันได้ที่ตอนคิดไปแล้วจะมาถามยังไงเลยนะ
อ้าวเขาไม่รู้
ถ้าเราคิดว่าเราพรุ่งนี้จะใส่บาตรได้มันได้แต่แล้วว่าเตรียมโน่นเตรียมนี่ยังไม่ได้ใส่บาตรเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเทศอย่างนี้ไอ้พระวัดประคองกับข้าวประชาตายหมด
แม่
อดแดด
โอ้ยอดที่ไม่โท ไปบอกเราเนี่ย
มา ไม่หมดยังไง
บุญมันได้แต่ตอนเตรียมแล้ว
แกก็นั่งคิดอย่างเดียวก็ไม่ยอมใส่ดิ
อ้าวไม่ใช่
ทำไม
ไอ้บอกมันได้หลายตอนไม่จะนอนนั่งคิดทำไมเล่า
แต่ตอนคิดอย่างเดียวก็ได้บุญแล้วไม่ต้องใส่คิดแต่อย่างเดียว
ไม่ใช่อย่างนั้นที่ เราคิดเนี่ยเราก็เตรียมว่าพวกนี้จะใส่บาตรเตรียมขนมนมเนยเรียบร้อยมีตอนนะนะมีบุญก็ได้ตอนใช่ไหม
เออ
แล้วคราวนี้ก็ ข้างเช้าตื่นขึ้นมาก็หุงข้าว แล้วก็ไปตักบาตรนะ ไปตักบาตรอันนี้นะ ผมไปเจอในหนังสือพระคุณเจ้า โยมคนหนึ่ง แกไปใส่บาตรของแกก็ใส่บาตรพระไปตักบาตรวันนั้นพระหนุ่มๆไปก็หลายองค์ พอแกตักบาตร ใส่พระปุ๊บแกก็ท่านแกก็ด่าเลยชิบหายแกด่าว่าชิบหาย
ทำไม อ๋อ
แกด่าแบบนี้
อ่า
แล้วก็ใส่อีกองค์ว่าชิบหาย
หาย
เอ๊ะ
ได้อง
พระก็
ชิบหาย
ชักโมโหที่เอ๊นี่
เออ
ก็เราก็ไม่เคยไปทะเลาะกับโยมสักที แล้วทำไมมาด่าเรานี่
ไอ้แบบนี้
พระก็คนนี้ไปอีก โยมแกก็ด่างั้นอีกแหละ
ชิบหายอีก
แกก็บอกว่า คุณ คุณจะมาโทษโยมด่าไม่ได้หรอกไอ้ที่ด่าเนี่ยไม่ได้ด่าพระคุณเจ้า
อ๋อ
ด่าไอ้โลภโกรธหลงให้มันหมดไปสิ้นไปชิบหายไป น่านี่
อ๋อ ไม่ใช่ขอไปครับ
นี่เรื่องมันเป็นอย่างนี้
นี่เดี๋ยวก่อน
เรื่องเป็นอย่างนี้นี่นะ
เวลาก็ด่าจะงั้นไง
นี่แหละ
มีหน้าพระหรือเปล่า
ไม่ต้องเอ่ยใจแล้วพระคุณเจ้า
ทำไมล่ะ
ไอ้คำถวายทานเก่าๆนะ
ครับเออ
สุทินนัง
อ่า
วัตเมธานัง
มา
อาสวัคยาวหังนิพพานปัจจโยโหตุ
เออแปลว่าไงแปลว่าไง
นี่ อันนี้ก็สุทินังวัตเมธานังทานที่ข้าพเจ้าให้ดีแล้วหนอ
ครับครับ
แปลเป็นภาษาไทยกันฟัง
ครับครับ
อาสวัคยาวหังโหตุขอจงถึง ซึ่งพระนิพพาน อันเป็นเครื่องหมดไปสิ้นไปฉิบหายไป
นี่องค์เดียวใจแบบนี้นะ
เน้นเพื่อกำจัดไอ้โลภโกรธหลงให้ได้
เฉพาะวัดปากความคำเท่านะ พอเดี๋ยวใครไปขาดถวายปั๊บไอ้ชิบหาย
น่าจะ
อะไรก็คือไอ้ชิบหายเฉพาะองค์นั้นนะ ไอ้คำว่าไอ้ชิบหาย
เรื่องเรื่อง
ไม่รู้จะเป็นผู้หญิงใช่ไหมถ้าไอ้ชิบหายให้กิเลสตัวผู้ชิบหายไป
ไอ้หมดไฟขึ้นไป นี่แหละไอ้ตัวนี้นะครับคุณเจ้า
ทำไม
เราดูกัน ง่ายๆคนที่ตักบาตรทำบุญอยู่เรื่อยๆคนคนนั้นจะเป็นคนที่เรียกว่า มีโทสะเบา และมีโลภะก็เบา
อ๋อ
และคนที่จิตใจกระด้าง นะไม่รู้จักกระทั่งพ่อแม่ปู่ย่าตายายครูบาอาจารย์ของตัวไม่รู้จัก เดี๋ยวนี้ลงหนังสือบ่อยที่พิมพ์บ่อยนะ
ทำไมเลย
อ้าว ก็ส่งลูกไปเรียนรามคำแหงนี่ไงเล่า
ทำไมเออ
โอ้ไปเรียนที่นี่มันก็ไปจบ ได้ปริญญากัญชามาที่ ใช่ ปริญญากัญชามาก็ดีก็มันสวมท้องน่องรองเท้าตั้งแต่เด็กมานี่
ครับ
พ่อก็อยากใจลูกก็ดีก็เขามั่ง ให้มันทำนามันก็ไม่ทำ
ฮะ
ทำไม่เชื่อเขาทำไร่มันก็ไม่ทำ มันนั่งหิวแต่กัญชาไม่มีตังค์จะซื้อกัญชา พ่อก็เลย บอกไอ้หนู กูส่งมึงมา ถ้าจะขายไร่ขายนาอาบเหงื่อตามน้ำ ไปเรียนหนังสือมึงไม่ได้อะไรเลยมึงได้แต่กัญชากลับมา มึงก็ไม่ควรไปอยู่กับกูนะเพราะว่าอย่างนี้เท่านั้นแหละมันโมโหมันเข้าไปในครัวไปคว้าอีโต้มาจามหัวพ่อมันซะเลย
อ้าว
พ่อตาย
เออ
เดี๋ยวนี้นะพระคุณเจ้ายุคนี้นะ
แจ้งเลย
ความจริงพระพุทธศาสนาไม่ได้เสื่อม
ครับ
แต่ว่าจิตใจคนยุคใหม่มันเสื่อมเองแต่คนยุคเก่าๆค่อยชั่วหน่อย
เอ่อก็เรียกว่าทุกรุ่นเลยนะ
ใช่
มันมีทั้งคนดีคนชั่ว
ก็นั้นแหละที่มันเป็นอย่างนี้
อย่างรุ่นที่พระพุทธเจ้า
อืม
ทรงพระชนอยู่
อืม
ตัวอย่างก็คือเทวทัตใช่ไหม
ใช่
เทวทัตเนี่ยก็เป็นลูกเจ้าความจริงก็เป็นพี่พระนางพิมพา บวชเข้ามาแล้วในพุทธศาสนาได้ปัญญาห้าสามารถเหาะเหินในอากาศได้ใช่ไหม ต่อมากรรมที่เป็นกุศลให้ผลเธอกลายเป็นคนที่มีความอกตัญญูไม่รู้คุณพระพุทธเจ้า ตายแล้วไปอเวจีความจริงมันก็ไม่มีแต่สมัยนี้มันมีทุกสมัยนะครับนะ อันนี้รวมความว่าการใส่บาตรที่บรรดาญาติโยมพุทธบริษัทถามเมื่อกี้นี้ ใส่บาตรหน้าบ้านถ้าญาติโยมไม่เฉพาะเจาะจงภิกษุสงฆ์รูปหนึ่งรูปใด หรือว่าจะเป็นใครมาท่านก็ใส่ให้อย่างนี้จะเป็นสังฆทานใช่ไหมครับ ใช่ไหม หลับที่ละ
ไม่รับ
อารมณ์ความว่าเป็นสังฆทานนี้ขอเล่าให้นิทานสั้นๆให้ฟังเพราะเวลาใกล้จะหมด ความจริงการใส่บาตรก็ดีด้านสังฆทานก็ดีที่นางวิสาขาชอบทำมากใช่ไหม นางวิสาขาที่มีปกติให้ทานเป็นปกติ พระพุทธเจ้าทรงทรงตรัสว่านางวิสาขาก็ดี ถ้านายวินิกาเศรษฐีก็ดีเวลาที่เข้าไปในมหาวิหาร ซึ่งชื่อว่าไม่เป็นผู้มีมือเปล่า จะต้องให้คนรับใช้หิ้วนนหิ้วนี่มาเพื่อประโยชน์กับพระตอนเช้าไม่ไม่เลยเที่ยงนำอาหารมา หลังจากเที่ยงไปแล้วก็นำเภสัชที่พระจะฉันได้ในเวลาเลยเวลาเที่ยง ทั้งสองท่านนี่ปรากฏว่าหนักไปในทานมาก นี่ท่านย้อนถอยหลังเรื่องนางและเรื่องราวนางวิสาขา ว่าความจริงนางวิสาขาเนี่ยชาติก่อนจริงๆเขาไม่ได้รวยมาก แต่เพียงว่าในสมัยพระพุทธเจ้าผมอาจจะถ้าจำผิดนะถ้าจำจำไม่ผิดผิดถ้าไม่ผิดก็เอาองค์หนึ่งก็แล้วกันนี้ที่พลาดไป ก็ในเวลานั้นปรากฏพระเจ้าทรงบัติขึ้นแล้วในโลก มีเพื่อนของนางวิสาขาคนหนึ่งเธอเป็นมหาเศรษฐีมาก ก็เป็นคนภาวนาหมายความเป็นคนเลี้ยงพระพระจะมาที่วิหารนั้นกี่แสนองค์ก็ตามเธอเป็นเจ้าภาพหมด วิหารที่เป็นที่อยู่ของใช้ของฉันก็ดีอะไรขาดตกบกพร่องเธอก็เลี้ยงหมดถวายหมด รับรองเป็นเจ้าภาพใหญ่ใครไม่ให้เธอให้บกพร่องอะไรเธอซ่อม นางวิสาขายว่าเพื่อนของตัวเป็นคนเกื้อกูลในพุทธศาสนาแบบนี้เป็นของดีมาก จึงอยากจะได้ตำแหน่งบ้าง อยากจะรวยแต่ไม่ใช่รวยไปอวดใครจะเลี้ยงพระสงฆ์มีพระเจ้าเป็นประธาน วันหนึ่งจึงนำอาหารไปถวายเป็นสังฆทานตามฐานะ เมื่อถวายสังฆทานเสร็จก็เข้าไปปรารถนากับพระพุทธเจ้าว่าขอผลบุญ ที่ข้าพเจ้าทำแล้วนี้ ต่อไปในชาติหน้าขอได้เป็นผู้มีอุปการะแก่พุทธศาสนาอย่างเพื่อนของตัว พระพุทธเจ้าทรงทราบเจตนา จึงไปตรวจดูด้วยอำนาจพุทธญาณก็ทรงทราบว่าต่อไปชาติโน้น เมื่อมีพระพุทธเจ้าทรงนามว่าพระสมณโคดมเกิดขึ้น หญิงคนนี้จะเกิดในชาตินั้นมีนามว่านางวิสาขามหาอุบาสิกา แล้วก็จะมีฐานะดีเป็นคนบำรุงพุทธศาสนาเหมือนกับหญิงคนนี้จึงสืบพรหมยากรให้ทราบ นี่รวมความว่าการถวายสังฆทานในญาติโยมพุทธบริษัทวันนี้ถวายกันมาก แล้วก็ถวายเป็นวัตถุอย่างอื่นก็มี ในญาติโยมที่อย่าลืมว่าญาติโยมที่ใส่บาตรนะนั่นเป็นสังฆทานแท้นะ แต่ว่าถ้าเราไม่เจาะจงเฉพาะพระองค์ใดองค์หนึ่ง ถ้าเป็นว่าใส่เคยใส่พระกอถ้าพระขอมาเราไม่ใส่อย่างนี้ไม่เป็นสังฆทานเป็นปาฏิบุคลิสทาน ก็เป็นว่าพระกอจะมาพระขอจะมาพระคอจะมาและเณรเราจะมาก็ตามมาตามเวลาเราใส่ทั้งหมด เราเคยใส่องค์เดียว แต่องค์ก่อนที่เคยมาท่านไม่มาท่านบอกว่าองค์นี้มาแทนแล้วก็ใส่ อย่างนี้ก็ถือว่าเป็นสังฆทาน แต่สังฆทานนี่พระพุทธเจ้ากล่าวว่าถ้าคนใดเคยถวายสังฆทานแล้วครั้งหนึ่งในชีวิต ด้วยมีเจตนาตั้งใจเป็นมหากุศลจริงคำว่ามหากุศลนี่หมายความไม่ต้องการผลตอบแทน ให้แล้วก็ถือว่าให้ไปตั้งใจคิดว่าเราให้เป็นการตัดโลภะความโลภ คนประเภทนี้พระพุทธเจ้าบอกว่าถ้ายังไม่ถึงซึ่งพระนิพพานเพียงใด ถ้ายังต้องเกิดมาเป็นคน อีกกี่แสนชาติก็ตามขึ้นที่ว่าความยากจนเข็ญใจจะไม่มีกับบุคคลนั้น จนกว่าจะเข้าพระนิพพาน เป็นนั้นว่าท่านครูครับเหลือเวลาแปดนาทีจะสามโมง ก็ก่อนที่จะถึงเวลาจะถึงสามโมงนะในการท่านครูจะช้าไปนิดหนึ่ง ก็ประกาศให้บรรยาญาติโยมทราบ ไอ้เรื่องเรียอะไรนะไม่รบกวน ให้เอาไม่ให้แล้วไป แต่ว่าบอกให้ทราบว่าคืนนี้วันนี้กลางวันเทศสองธรรมาส คืนพวกคืนวันนี้เวลาประมาณหนึ่งทุ่มตรงน่าจะตรงใกล้ตรง ถึงสามทุ่ม ก็จะเทศธรรมะครึ่ง ที่ศาลาพระวินิต เทศอาจารย์ยกทรง ไปไหนยกทรงอยู่ อยู่หน้าเอาละเป็นไม่ว่าคืนนี้นะโยมนะ ถ้าศาลาหลังโน้นคนเข้าไม่หมดอยู่ข้างนอกก็ได้ฟังเพราะจะใช้ลำโพงทั้งสองตัวข้างนอกข้างใน อะไรครับท่านครู เลิกกันสักทีดียัง
พอเท่านี้นะ
พอดี
อ้าวดังนั้นก็จะสรุปละนะ
ครับครับ
สรุปกันทีวันนี้แค่จนสิ่งละอันพันละน้อย เมื่อรวมรวมลงมาแล้วก็ไม่มีอะไรมากมีแค่สามอย่าง หนึ่งทานมัยต้องการให้พวกท่านทั้งหลายรู้ว่าการบริจาคทานนั้นมันมีบุญยังไงใช่ไหมเราจะรอดตัวบารมีสิบทัศเนี่ยขึ้นทานบารมีศีลบารมีแน่ ขึ้นของนั้นเลยขึ้นของนั้นนี่ขึ้นก่อนเขาเลยนะ แล้วก็ ภาวนามาอีกอันที่พวกท่านทั้งหลาย มาอุจา มาหาท่าน มหาวิราถาวโรนี่จะนับว่าพวกท่านเนี่ยคิดจะช่วยตัวของพวกท่านแต่เราเราเกิดมาเป็นชีวิตมนุษย์เนี่ยท่านทั้งหลาย มันก็มีดีและมีชั่วติดตัวกันมาทุกคนแหละ ไม่ว่าใครละหลวงพ่อสององค์ที่นั่งเทศน์คือหนึ่งก็มีดีมั่งชั่วมั่ง ไม่ใช่ว่ามันจะดีทั้งหมดทั้งโน้ตัวเมื่อไหร่เล่าแล้วพวกท่านทั้งหลายก็เหมือนกันอยู่ที่แหละมันก็มีดีมั่งมีชั่วมั่งใช่ไหมล่ะบางครั้งมันก็ จิตใจแช่มชื่นบางครั้งจิตใจมันก็ขุ่นมัว บางครั้งมันก็มีโทสะบางครั้งมันก็มีหลงใช่ไหมไอ้หลงก็ใช่เนี่ยหลงนี่สำคัญนะท่านทั้งหลายใช่ไหมต้องพยายามแก้ให้ดี หลงนี่ก็ หลงในรูปในเสียงในกลิ่นในรสในสัมผัสเนื้อนิ่มๆที่หลวงพ่อว่ามันจะกินโอ้ย มึงถ้ามึงสวยจริงแล้วมึงไม่ต้องว่ามาเอาสีที่เจ้าเขียนหน้าหลอกชาวบ้านเขามาหรอกใช่ไหมเนี่ยเมื่อมึงมันสวยไม่จริงเนี่ยที่มึงมาหลอกเขาอะนะเนี่ยท่านทั้งหลายอันนี้ เมื่อท่านบ่ายหน้าเข้ามาอย่างนี้เวลานี้ประเทศไทยเรา วันนี้หลวงพ่อเต็มใจเทศเห็นพวกท่านมากันเยอะนี่นับว่าใกล้ๆพันคนไปนะ แต่มันก็ เทศเทศไปบางทีมันก็ สติสตังมันก็ ท่องพล่องซะก็มีนะถ้าท่านให้อภัยบ้างก็แล้วกันไม่มีอะไรหรอกนะอ่าอันนี้ จะให้พรพวกท่านเลยนะ วันนี้จะตั้งใจดูด้วยว่าจะให้พรพวกท่านให้เต็มเปี่ยมทีเดียวดูด้วยว่าท่านกลับไปจากวัด ท่าตรงนี้แล้ว ท่านจิตใจจะแช่มชื่นดีหรือว่าจิตใจท่านจะเศร้าหมองนะเอาละไม่ต้องตลกอะไรกันมากมายพูดทีนี้ว่าทานมัยบุญสำเร็จในการให้ทานศีลมัยบุญสำเร็จในการรักษาศีลภาวนามัยบุญสำเร็จในการเจริญภาวนาก็พอ พุทธานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ในอดีตกาล ที่ท่านล่วงลับดับสังขารเข้าสู่นิพพานไปแล้วข้าพเจ้าทั้งสองขอพึ่งพระพุทธานุภาพอันนี้ จงมาปกปักรักษาดูแลดวงจิตและกายของท่านพุทธบริษัททั้งหลาย ให้มีความสุขกายสุขใจ ด้วยกันทุกท่าน ธรรมานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระธรรม ทั้งแปดหมื่นสี่พันพระธรรมขันธ์ที่พระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ตรัสรู้ พระอริยสาวกทุกๆพระองค์ตรัสรู้ ข้าพเจ้าทั้งสองขอพึ่งพระธรรมานุภาพอันนี้ จงมาช่วยกำจัดปัดเป่าความโง่เขลาทางสติปัญญาและจิตวิญญาณ ขอให้ท่านพุทธบริษัททั้งหลายมีปฏิภาณนั้นแจ่มใสชัดเจน สามารถรู้แจ้งแทงตลอดอริยสัจทั้งสี่ประการ คือทุกข์ สมุทัย นิโรธมรรคได้ทุกขณะจิตที่คิดนึก สังฆานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระอริยสงฆ์และสมุติสงฆ์ ที่ท่านยังมีชีวิตอยู่ก็ตามที่ท่านล่วงลับดับสังขารเข้าสู่นิพพานแล้วก็ตาม ข้าพเจ้าทั้งสองขอพึ่งพระสังฆานุภาพอันนี้ จงมาช่วยเตือนจิตสกิดใจอบรมบ่มนิสัย ทางสติปัญญาและจิตวิญญาณขอให้ท่านพุทธบริษัททั้งหลาย มีปฏิภาณนั้นแจ่มใส แหลมคมสามารถรู้แจ้งแทงตลอด พระไตรลักษณ์ได้ทั้งสามประการคือพระอนิจจังพระทุกขังพระอนัตตาได้ทุกขณะจิตที่คิดนึกด้วยกันทุกท่านเทอญเอวังก็ดีด้วยประกาศนี้
จบได้อาวริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวเมวิโตทินังเปตานังปะกัปปติ อิจิตังปฏิตังตุมหังสุปเมวสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปะระโสยะถามณิโชติระโสยะถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัส สะตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายโกภวะ อภิวาทนสีริสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุปโนสุขังภะลัง